เพื่อนเพื่อนพี่น้องเกษตรกรครับใครที่กำลังปลูกข้าวอยู่ แล้วมีปัญหานะครับกำลังประสบปัญหาต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันแพงๆแบบในคลิปนี้บ้างนะครับนั่นก็คือนะครับทำนาข้าวเนี่ยนะครับต้องใช้ปั๊มซับเมอร์ตัวใหญ่ห้าแรงครึ่ง เจ็ดจุดห้า แรงครึ่งน้ำแรงๆแบบนี้นะครับแต่มีภาระต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันวันหนึ่งสองร้อยบาทนะครับวันหนึ่งสามร้อยบาทเดือนหนึ่งค่าไฟค่าน้ำมันร่วมหมื่นนะครับเป็นภาระมากนะครับวันนี้นะครับพี่หมีมีวิธีการแก้ปัญหานะครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันอีกต่อไปนะครับและ ปั๊มเก่านะครับรุ่นใหญ่ไฟบ้านแบบนี้นะครับสามารถใช้โซลาร์เซลล์ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่ประหยัดมากนะครับนี่เลยครับทุกคนนี่คือ HD อินเวอร์เตอร์ ปั๊มน้ำนะครับซึ่งโอ้โหตอนนี้กำลังดังมากครับพี่น้องเกษตรกรนะครับทำนาเนี่ยแล้วมีปั๊มเก่าเนี่ยโอ้โหต่างก็เอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลยนะครับไปใช้งานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่าไฟไม่ต้องจ่ายอีกต่อไปครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับพี่หมีกับอาจารย์ต้องนะครับอาจารย์วิศวกรผู้พัฒนาอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำซึ่งกำลังดังมากในตอนนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการนะครับติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำด้วยตัวเองนะครับแล้วแจกคู่มือการติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับพร้อมทั้งอธิบายนะครับวิธีการใช้งานนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับ โอ้โหทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับอยู่กับอาจารย์ต้อง
ครับผม
นะครับอาจารย์ต้องครับวันนี้เราจะพามาดูงานติดตั้งจริง
ใช่ฮะ
นะครับเป็นปั๊มตัวนี้กี่แรงม้าครับอาจารย์ต้องครับ
ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า แรงพี่หมี
อ๋อทุกคนดูโอ้โหน้ำเยอะมากทุกคนดูนี่ครับปั๊ม
ครับผม
เจ็ดจุดห้า แรงนะครับอาจารย์ต้องครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่เอาปั๊ม
ครับผม
เจ็ดจุดห้า แรงใช้ทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นนาเป็นหลักเลยพี่หมี
นาข้าวเป็นหลักนะ
นาข้าวเป็นหลัก
นะครับเพราะว่านาข้าวเราจำเป็นต้องใช้น้ำ
ใช่ น้ำเยอะ
นะครับแล้วเราก็จำเป็นต้องใช้ปั๊มที่ให้น้ำเยอะดูครับโอ้โหน้ำแรงมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ปัญหาเลยนะครับอาจารย์ต้องตอนนี้
ครับผม ครับ
คือพี่น้องเกษตรกรทักมาหาพี่หมีโซลาร์เซลล์มีปัญหาโอ้โหพี่หมี
ครับ ครับผม
ใช้ปั๊มตัวใหญ่
ครับ
ค่าไฟ
ครับผม
นะครับบางคนเอาไฟเข้าก็เป็นไฟสามเฟส
ครับ ถูกต้องฮะ
บางคนใช้ไดนะครับใช้น้ำมัน
ครับผม ครับผม
นะครับวันหนึ่งค่าน้ำมันสามร้อย
ครับผม
นะครับสี่ร้อยห้าร้อยอ่าอาจารย์ต้องนึกภาพนะ
ครับ ครับผม
ถ้าวันหนึ่งนะครับสามร้อยเดือนหนึ่งเนี่ยก็เจอเข้าไปแบบร่วมหมื่นนะ
ใช่ ถูกต้องฮะ
นะครับครบหนึ่งทำนาข้าวอยู่เนี่ยนะครับเจอเข้าไปสามหมื่นสี่หมื่น
ถูกต้องฮะ
นะครับมีวิธีแก้ไงมีปั๊มเก่าอยู่แล้ว
อ่ะ ครับผม
ไม่อยากซื้อปั๊มใหม่นะครับมีวิธีแก้ไงครับอาจารย์ต้อง
ครับ ใช้โซลาร์เซลล์กับอินเวอร์เตอร์เลย
อ๋อทุกคนครับ
ต่อใช้งานได้เลย
วันนี้อาจารย์ต้องจะมาให้ความรู้นะถ้าพี่น้องเกษตรกรมีปั๊มเก่าอยู่แล้วนะครับที่เป็นปั๊มใหญ่
ครับผม ครับ ถูกต้องฮะ
โอเคแหละมันมีภาระเยอะมากคือหนึ่งกินไฟกินน้ำมันแล้วแต่เลย
ครับ
นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นหมื่นนะครับครอบหนึ่งในการทำนาข้าวเนี่ยก็หลายหมื่นอยู่นะครับไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ต้องนะครับให้ความรู้ตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ต้องครับ
ครับผม อ่ะตัวนี้เลยฮะ
อ่ะทุกคนมาดูใกล้ๆครับ
อ่ะเรามาดูใกล้ครับผม อันนี้คืออินเวอร์เตอร์สำหรับปั๊มน้ำสามเฟส ปั๊มขนาดใหญ่พี่หมี
อ่ะ โอ้ทุกคนมาดูกัน
เฮด ดี ปั๊มตัวนี้
โอ้ยโลโก้เท่มากทุกคนดู
ครับ
นี่ครับ HD ปั๊ม
ครับผม
นะครับปั๊มโซล่านะ
ครับ
นะครับเอาใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็แผงโซล่าเซลล์
ครับผม ครับผม
ครับอาจารย์ต้องเล่าหลักการทำงานให้ฟังหน่อย
อ่ะตัวปั๊มเจ็ดแรงเนี่ยเป็นปั๊มสามเฟสใช่ไหมฮะเราจะใช้แผ่นประมาณสิบแปดแผ่นพี่หมี
ครับ ครับ ใช้แผงโซล่าเซลล์สิบแปดแผ่นอ่า
ถูกต้องฮะมันก็จะไฟ ดี ซี มาเลี้ยงที่ตัวนี้แปลงเป็นไฟสามเฟสออกมา
ครับ อ่า
ต่อเข้ากับปั๊มใช้งานได้เลยใช้งานง่ายมาก
ครับ ก็พูดง่ายๆว่าใช้ไฟบ้านก็ได้
ครับผม
นะครับหรือถ้าไม่อยากใช้ไฟบ้านแล้วอยากใช้ไฟฟรีจากแสงแดดนะครับมีแค่อินเวอร์เตอร์กับแผงโซลาร์เซลล์ไฟบ้านไม่ต้องต่อก็ได้
ครับ ครับผม ครับผม ไม่ต้องต่อเลยตัวนี้ครับผม
นะครับอ่านี่ทุกคนดูเลยนะครับทีนี้อ่าถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากได้อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีความรู้
ครับ ครับผม อ่า ครับผม
นะครับอยากได้ชุดประกอบสำเร็จรูปพูดง่ายๆว่า
ครับผม
ทำให้ครบเซตเลยไปถึงแล้วแค่เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเนี่ยทำได้ไหม
ครับ อ่าได้เลยครับพี่หมี
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงครับสมมติว่าได้ตู้แล้วใบหนึ่งก็เป็นแบบนี้เลย
อ่ามาดูครับ อ่า ตัวนี้เลยตู้สำเร็จเลยพี่หมี
อ่านะครับ
แค่เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับบวกลบ
ครับ
เราต่อแผงสิบแปดแผ่นอนุกรมกัน
อ่า
ต่อบวกลบตรงนี้มี mark ให้ละ
ครับ อ๋อก็คือว่าแผงโซลาร์เซลล์ทุกคนดูด้านบนนะทุกคน
ครับ
นะครับเนี่ยครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ใช้สิบแปดแผ่น
สิบแปดแผ่น
นะครับก็เอาปลั๊กตัวผู้ตัวเมียทุกคนดูมันไม่มีอะไรเลยครับมันง่ายมาก
ต่อง่ายนิดเดียวครับตัวนี้
นะครับนี่ครับ แผงที่หนึ่งแผงที่สองก็ปลั๊กตัวผู้ตัวเมียขั้วบวกขั้วลบเสียบเข้าหากันใช่ไหมอาจารย์เรียกกันว่าการต่ออนุกรมนะครับเราต่อแบบสิบแปดแผ่น
ครับ ครับผม ใช่ อนุกรมจนเหลือ สายผู้เมียแค่คู่เดียว
อ่าก็คือเหลือแค่ขั้วบวกขั้วลบคู่เดียวนะครับก็ลากสายมานี่นี่ไงสายมาละ
ใช่ครับ ลากมาเลย ครับ
สายมาแล้วนะครับอ่าพอสายมาแล้ว
เข้าตู้
นี่ครับทุกคน ก็เหลือสองเส้นอ่าอ่าบวกลบนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์
ให้มันตรงสี ครับผม
นะครับ อ่าอ่าต่อครับ
โอเค อันนี้จะเป็น surge กันฟ้าสำคัญมาก
อ่า
เวลาฟ้าแฉลบมา มันก็จะพาลงดินเลย
อ่าโอเคครับ
ตัวนี้ โอเคครับ ทีนี้พอต่อแผงเสร็จใช่ไหม
ครับ
พี่หมีต่อสายปั๊ม
อ๋อสายไฟของปั๊มปั๊มปั๊มมันเป็นปั๊มสามเฟสอยู่แล้ว
ครับ มีสามเส้น
นะครับอ่าก็มีสามเส้น
ถ้าเกิดสมมติต่อแล้วหมุนกลับทางหรือน้ำไม่ออก
ครับ ครับ
เราแค่สลับแค่เส้นแรกกับเส้นกลาง
อ๋อไม่ต้องมานั่งแบบพูดง่ายว่ามาหาขดลวดอะไรต่างๆไม่ต้องเลยต่อไปเลยสามสาย
ไม่ต้องเลยครับผม สามสาย
ถ้าปั๊มมอเตอร์หมุนกลับทางหรือว่าน้ำไม่แรงหรือน้ำไม่ขึ้น
ครับ ครับ
แค่สลับสองสาย
ถูกต้องครับ
สายใดก็ได้สลับกันนะครับเดี๋ยวมอเตอร์มันจะกลับมาทางที่ถูกต้องเอง
ครับผม อ่าถูกต้องเองใช่ครับ
นะครับและน้ำก็จะแรงเองนะครับนี่ง่ายๆเลยก็ต่อแค่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือเอาสายไฟโซลาร์เซลล์ต่อนะครับสองก็คือเอาสายไฟของปั๊มน้ำมาต่อ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยอินเวอร์เตอร์นะครับ HD ปั๊มเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ออกแบบมาสำหรับปั๊มของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะก็จะทำงานอัตโนมัติ
ครับผม อ่า
นะครับทุกคนมาดูครับนี่ครับน้ำแรงแบบนี้เลยนี่ทุกคนดู นี่ครับน้ำแรงแบบนี้เลยเห็นไหมโอ้โหครับไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูนาข้าวแบบนี้นะครับนาข้าวแบบนี้นะครับดูครับเราจำเป็นต้องใช้ปั๊มที่น้ำเยอะๆนะครับเห็นไหมครับทุกคนครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าน้ำมันจะได้ทัน
ถูกต้องครับ
นะครับน้ำมันจะได้ทัน
มันเป็นนาปังพี่หมี
อ่า
น้ำต้องเยอะมากๆ
ครับ
ตัวเนี้ยฮะครับผม
อ๋อโดยเฉพาะนาปังนะน้ำต้องเยอะ
นาปังครับ ต้องเยอะ
นะครับน้ำเยอะ
ปีหนึ่งทำสี่รอบ
อ่า
รอบหนึ่งพี่หมีใช้ค่าน้ำมันรอบละสามหมื่น
อ่า
ถ้าทำสามรอบก็เก้าหมื่นเลยนะ
เป็นแสนได้นะอ่าเป็นแสนได้นะครับ แต่วันนี้ใช้ไฟฟรีจากแสงแดดและง่ายแสนง่าย
ครับผม
นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่มีปั๊มเก่าอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่
ครับผม
นะครับ เราใช้แค่อินเวอร์เตอร์
ครับผม
นะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ยี่ห้อนะครับ HD ปั๊ม
ครับผม
นะครับ ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์
ครับผม
อาจารย์ต้องครับตอนนี้นะครับเราก็มีแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่
ครับ ครับผม
นะครับ Handero Sun Pro
ถูกต้องครับ
นะครับ ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ
ครับ
รับแสงได้สองหน้า
ครับผม
นะครับสำหรับใช้กับงานปั๊มน้ำโดยเฉพาะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทีนี้พี่น้องเกษตรกรครับทักมาถามพี่หมีว่าวันนี้มีปั๊มเก่าอยู่แล้ว
ครับผม
อยากจะขอคำปรึกษาว่าปั๊มเก่าที่มีอยู่นะครับห้าแรง
ครับ ครับผม
นะครับ เจ็ดจุดห้า แรงนะครับสามแรงสี่แรง ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง
ครับผม
เรามีทีมงานที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำฟรีไหมครับ
ฟรีเลยครับพี่หมี
อ่าคอยให้คำแนะนำฟรีนะครับสำหรับคนที่สนใจอย่าลืมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลย และอาจารย์ต้องครับถ้าวันนี้
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรทักเข้ามาหาอาจารย์ต้อง
ครับผม ครับผม
นะครับ บอกว่ามาจากพี่หมีโซลาร์เซลล์มีราคาพิเศษไหม
จัดพิเศษให้เลย โปรโมชั่นเลย
มีราคาพิเศษด้วยนะอย่าลืมนะโค้ดเลยนะ
อ่า ครับผม ครับ
เวลาการสอบถามกับทีมงานช่างนะ บอกว่าพี่หมีโซลาร์เซลล์แนะนำมา หรือดูรายการพี่หมีโซลาร์เซลล์จะมีราคาพิเศษให้
ครับผม ครับผม
นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ พี่หมีโซลาร์เซลล์แล้วก็อาจารย์ต้องครับเดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับทุกคนครับสำหรับคนที่กำลังทำนาข้าวอยู่นะ แล้วมีปัญหานะต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำมันแพงๆแบบในคลิปนี้เลยนะ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมาปรึกษาฟรีกับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับหรือใครสะดวกนะอยากปรึกษาผ่านไลน์ซึ่งสะดวกมากนะนะครับไลน์ ไอ ดี ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ก็คือ S I A E C Band อ่ะพี่หมีขึ้น คิว อาร์ Code สแกนไลน์อัตโนมัติไว้ให้นะครับใครสะดวกอยากปรึกษาทางโทรศัพท์นะปรึกษาด่วนเลยนะครับมีสายด่วนให้นะครับเบอร์โทรศัพท์ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 นะครับหรือใครอยากเดินทางมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับเรามีทีมช่างคอยสอนวิธีการติดตั้งให้ท่านฟรีทุกวันนะครับเดินทางมาได้นะครับโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับเดินทางมาง่ายเดินทางมาสะดวกอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรากรุงเทพนะครับสามารถเดินทางมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับพี่หมีนะครับมีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีแบบนี้ทั่วประเทศอยู่จังหวัดไหนก็สามารถติดต่อมาได้เรามีบริการจัดส่งให้ท่านนะครับฟรีทั่วประเทศเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนครับ